ครับซื้อของมาเรียบร้อยครับครับผมวันนี้น้ำยาตีนไก่น้ำยาบ้านไก่บ้านน้ำยาบ้าน
เอาบุญบ่มื้อนี้
ครับลูกพี่อยากลูกพี่แง่อยากพี่โต้ง พี่โต้งอยาก สิมีตีนไก่ครับผมก็ เลือดตั้งหน่อย ถ้าเบิ่งนะครับเพื่อฝากกดติดตามแล้วก็เบิ่งสูตรเอาเรื่องมูเจ้าเด้อ
ยาปลาปลาทู
ครับผม
สายบัวบ่นั่น
สายบัวพร้อม
ผัก
ผักพร้อมล่างมาไว้แล้ว
ป่นสามโล ลวกตีนไก่ วัน วันนี้มีหม้อ มีเตาแก๊ส อิหยังเต็ง
ครับเราใส่ตีนไก่ก่อนครับลวกหน่อย อุ้ยเย็นใส่เด้อตากล้อง ตีนไก่ ครับผมแล้วก็ ใส่เครื่องเลย
อืม
พร้อมล่างอย่างดีก็ใช่ใส่ลงไป
ผักนำแหน่ ตำใหญ่ ผักเครื่อง
บอกงี้ครับผมใส่เลย
ทู
ทูปทูหน้าปทูหน้า
หกตัวเลยบ่
หลังจะกินหอมต้มไปรดใส่มาตัวเป็นไงพวก นี
เอาน้ำใส่อีกนะเด้อ
่ แจ๋ว ครับเกลือหยอดจังน้อยครับ
ใส่หลายๆจังนัว
ครับใส่อันนี้ครับน้อยหอม ใส่เครื่องเยอะๆครับผม สิน่ากิน เฮ็ดผักเตรียมไว้ก่อนครับผม ว้าวเราสิแจ๋วได้หวาน ปลาทูก็เริ่มหอมแล้วครับตักปลาทูมา มา ปลาทูปลาทู เปแลนบ่เสียบ ครับเครื่องเฮาต้มแล้วครับผมน้ำเดือดแล้วเฮาก็อันนี้เลย ตักมาตักให้หมด ครับผม ตักออกมาสิว่าไม่ตำ เรียบร้อยครับสิเอาไปตำมาได้บาทเนี่ยเยสเดย์เลยได้บาทนะแจ๋ว ขาขายตะไคร้นี่ละขาโควิดพร้อมนะครับผม ตำเลยบาทเนี่ย เลยครับหวดเลย
เงียกระแตกอืม จวดจัด
พอเลย
เติมยังอีกบ่ เอาเคลียร์ให้เบิ่งหน่อย
พอเลย หวานได้หมด
ตีนกระเปื่อยพอดีเนาะ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนกิน
แจ๋ว
อุ้ยข้าวปุ้นน่ากินแต่ละ
ครับขอบคุณครับผม คุณครูเปิดก้อนมูแล้วนี่
สามกิโล
สามกิโลโอ้กินไปบุระยาย
มันเป็นอะไรที่เขาชอบนะ
คนมากินข้าวปุ้นด้วยเนี่ย
ซ้ำ
อ้าวตีนไก่ครับโอ้ตีนมันอ้วน
ขอตีนอ้วนๆนะ ชอบ
พี่
เลือดเนาะ
อ่า
เอาบักพริกหน่วยหนึ่ง หอมแท้ปะ
หอมผัก สุดยอด ครับผมพี่ อุ้ยลงอะไรก็ผักเฮ็ดกินเองแซ่บเอง แซ่บบ่ครับพี่โต
แซ่บเป็นหลี
ครับว่ากินกินตีนว่ากินตีนเพื่อนว่ากูไม่กินตีนไก่
พี่ไม่กิน
บ่ได้ซื้อลูกชิ้น
แต่ก็แบบแบบรสชาติแบบมันบ้านดีนะพี่เนาะ
อืมอร่อยครับ
รสชาติ
อร่อยกว่าซื้อกินเยอะแยะ
อืม มีอยู่วันหนึ่งซื้อมาหนูไม่กินเลยค่ะหนูเป็นคนชอบขนมจีน อันนี้ทำไว้นานๆก็ไม่เสียนะเนี่ย
บ่อยกับเมียแล้วมาท่านหมดแล้วท่านดอก
เย็นๆอู้หม้อเบิ่ม
อืม
ห่อไปฝากไอ้นั้นรถ
อืม พ่อกินไหมพี่โต้ง
เราก็ไม่กิน
เออบอกแกอยู่นะพี่โต้ง
บอกไหมเคยกิน
แกบอกว่าทำน้ำยาอะไรก็เลยบอกน้ำยาป่า
เคยกินแต่ไม่อยากกะทิน้ำยาป่าก็ไม่กิน
เออ
อืม
แกก็เลยบอกโอเคโอเค ก็เลยบอกแกว่ามันไม่เผ็ดหรอก เสร็จหนาออกเนี่ยไม่ต้องเงีย แซ่บทำเอง
อืม
ซิมตีนไก่เปื่อยบ่ ดูดให้เบิ่งจักบาทเนี่ย
อืม
งึบนับเนาะ
อืม
เอ้า
เดี๋ยว ปวด รถฟรีดาวว่าที่สิได้แล้วว่าที่รถฟรีดาว
เฮ้ย <laughs>
อย่าไป อืม หลาย